ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องสินพารวยทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนล่าง เลขเด่นบนกันล่างคงที่เนาะครับเนาะเลขเด่นบนคงที่ สูตรที่ 1กับสูตรที่ 2มาจับคู่กันเนาะครับเนาะ สำหรับสูตรที่ 1ผมก็ลงไปตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะครับแต่ปีนี้ก็มาลง เด่นบนคงที่สูตรที่ 2ก็ลงไปประมาณเดือนหนึ่งที่ 2 เดือนนี่แหละครับ แต่ที่นี่ก็เลยเอามาจับคู่กันเนาะครับเนาะจับคู่กันเริ่มจับตั้งแต่เดือนมกราเนาะครับ เริ่มจับตั้งแต่เดือนมกรา2568ครับ จับมากกับเขาไม่เลยครับแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาจับคู่กันอีกเนาะครับแล้วมันเข้า สูตรที่ 1กับสูตรที่ 2ครับจับคู่กันเป็นเลขเด่นบนคงที่ใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติครับ เลขเด่นบนคงที่ที่ผมลงไปคือใช้ได้ตลอดครับ ส่วนปีที่แล้วเขาต่อเนื่องเนาะครับเนาะ แต่ว่าได้เอามาจับคู่กันกับสูตรที่ 2ครับ นะครับ สูตรที่ 1เด่น1 17 มกราคม 2568ครับสูตรที่ 1เด่น2 3เด่น1 2 3สูตรที่ 2เด่น0 1 2เลขออกข้างบน79ออกข้างล่าง23ครับ เด่นบนนะครับแต่ว่ามันลงล่างเนาะครับเนาะนี่ครับ เขา ออก23ครับออก23ข้างล่าง ครับงวดต่อมาเนาะครับเนาะนี่ยอดไปเบิ่งจัก3-4งวดเนาะครับ4-5งวดเนี่ยครับตั้งแต่เดือน มกรามาเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2568ครับเด่นสูตรที่1เด่น3 4 5สูตรที่2เด่น1 2 3ครับ เลขข้างบนออก0 0ข้างล่างออก5 1ครับ สูตรที่1เขาเลข5ครับ สูตรที่2เขาเลข1ครับ นะครับ ตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ยครับลงล่างตลอดครับ สูตรเป็นสูตรเลขบนแต่ว่ามันลงล่างก็เลยเอามาเสือทั้งล่างทั้งบนเนาะครับ งวดต่อมาครับประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2568ครับเด่นสูตรที่1 901เด่นสูตรที่2 4 5 6ครับ ส่วนเลขข้างบนออก77ข้างล่างออก50ครับ สูตรที่1เขาเลข0ครับ สูตรที่2เขาเลข5ออก50ครับ เป็นสูตรบ่ได้ปักหลักเด้อครับ แต่เวลาจะเอาลงนี่ก็ต้องจับหลัก 10 หลักหน่วยครับ แต่เวลาสิลงเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นไปตามสูตรก่อนเนาะครับ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ สูตรที่ 1 เด่น 1 2 3 สูตรที่ 2 เด่น 7 8 9 ครับ ข้างบนออก 94 ข้างล่างออก 54 ครับหลุดครับ สูตรที่ 1 มันหลุด เข้าแต่สูตรที่ 2 เนาะครับเนาะ เขาเรียกเก้า ไอ้สูตรนี้หลุดครับ เพราะว่า งวดนี้หลุดครับ งวดนี้ สูตรที่ 1 มันหลุดครับ สูตรที่ 2 เข้า แต่ว่าสูตรที่ 1 หลุด งวดต่อมาครับ ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ สูตรที่ 1 เด่น 5 6 7 สูตรที่ 2 เด่น 3 4 5 ครับ เลขข้างบนออก 63 ครับ สูตรที่ 1 เขาเลข 6 ครับ สูตรที่ 2 เขาเลข 3 ครับ เข้า 63 ครับ เริ่มตั้งแต่มกรามาครับเนาะ มกรา กุมภา มีนา นี่ครับ หลุดหนึ่งงวดครับ หลุดหนึ่งงวด แต่ก็มา พอหลุดปุ๊บก็เข้าปั๊บเลยครับ ก็มาเข้า 16 มีนาคมเนาะครับเนาะ ก็เข้า 63 ครับ งวดต่อมาครับ เด่น นี่ครับ วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ เด่นสูตรที่ 1 เด่น 8 9 0 สูตรที่ 2 เด่น 2 3 4 ครับ นี่ครับ เขาก็จะเอาสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 มาจับคู่กันเนาะครับเนาะ แล้วก็จับหลัก 10 หลักหน่วย ว่าสูตรที่ 1 มันสิอยู่หลัก 10 หรือสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 มันสิอยู่หลักหน่วยครับ ดูหลัก 10 หลักหน่วยก่อนเนาะครับ ครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะ วันที่ 1 เมษา 2568 ครับ สูตร คลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยนะครับ เด่นสูตรที่ 1 ครับ เด่นสูตรที่ 1 เด่น 8 9 0 ครับ สูตรที่ 1 เด่น 8 9 0 สูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 เด่นครับ สูตรที่1เด่น8 9 0ครับ สูตรที่2เด่น2 3 4ครับ2 3 4 2 3 4ครับ จับคู่กันเนาะครับเนาะถ้าสูตรที่1มาสูตรที่2มา ก็สิได้เลขที่มันจับคู่เข้ากันเนาะครับเพราะมันเลขมันบ่ซ้นกันเนาะครับมันต้องมานะครับ สำหรับเลขหลักสิบงวดนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน หลักสิบ8 9 0 1 8 9 0 8 9 0อยู่หลักสิบได้ครับ ก็สิจับแบบ82 83 84 92 93 94 02 03 04ครับ9คู่เลขมันก็จะได้9คู่ตลอดนะครับว่าเลขมัน นี่ครับเป็น จับหลักสิบหลักหน่วยแล้วได้ครับ จุดตรงครับตรง ครับ9คู่ตรงครับ สำหรับเลขเด่นบนคงที่ ประจำงวดวันที่1 เมษายน พ.ศ. 2568ครับ สุดเด่นเนาะครับเนาะ3คู่ครับเด่น3คู่ เด่น3คู่ครับ เด่นบนนะครับกันล่างเพราะว่าสูตรมันเป็นสูตรเรียกบนอยู่แล้วแต่มันมาล่าง3งวด3งวดเนาะครับมาล่าง เด่นหาคู่ครับ ฟันธง3คู่ครับ เป็นชุดเน้น3คู่ครับ 82 92 02 ครับ เป็นสุดเด่นครับ ประจำของวันที่ 1 เมษายน พศ 2568 ครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ หาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งของรัฐบาลที่ถูกกฎหมายไว้จับคู่สองคู่เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอได้ครับ ได้ลงคลิปแล้ว ครับสำหรับเลขเด่นบนล่างเป็นเลขเด่นคงที่ประจำของวันที่ 1 เมษายน พศ 2568 ครับ เด่นสูตรที่ 1 เด่น 8 9 0 ครับ สูตรที่ 2 เด่น 2 3 4 ครับ เป็นเลขเด่นคงที่วันที่ 1 เดือน 4วันที่ 1 เมษายน ปี 69 ก็ใส่ตัวนี้นะครับนี่บ่ได้แคปหน้าจอไว้ครับบ่จากไปจับคู่หลายเทื่อกะแคปไปเลยครับปีหน้าก็มาเลือกซื้อได้นี่นะครับนี่มาตัวไหนมันสิเด่นเนาะครับเนาะเนี่ยจับคู่ครับจับคู่สุดก็มี 82 83 84 92 93 94 02 03 04 สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงก็มี 82 92 02 ครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์สองสิน พารวยนั่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อครับเด้อเก็บไว้ซื้อปี 69 70 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสุดเด่นคงที่ใช้ได้ทุกปีเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ